อะไรหรือเปล่าว่าคนมันทำเยอะไงช่วงเนี้ยตั้งแต่
อืม
พอคนทำเยอะมันเหมือนโดนโดนกินรายได้เยอะโฆษณาที่เขามาขอโฆษณามันเขาไงสปอนเซอร์
อืม
YouTube อาจจะไม่ถึงก็ได้เออโฆษณาแบบมาน้อยมั้ง
อ๋อ
สปอนเซอร์โฆษณาน้อยก็อาจจะแบบตัดนู่นตัดนี่กดเยอะขึ้นพ่อก็ไปทำพวก TikTok พวกไอ้นี่ดิ TikTok Facebook
ลง TikTok แล้วใครจะมาดู
อืมรุ่นพ่อนะอ่าวันนี้คิว
ไม่ไม่เกี่ยวว่ารุ่นไม่รุ่น
เป็นเป็นไงบ้างคิววันเนี้ยโอเคไหมกลับไปต้องดูหนังสือเยอะเอ๊ะภาษาอังกฤษเดี๋ยวลุงจะรวบรวมพวกยูคิวต้องดู YouTube มากขึ้นนะลูกหาหนังสือไปอ่าน
ต้องเรียนดูไม่ได้หรอก
อ่านทุกวัน อ่า
อังกฤษอะ
หนูต้องทุกวันนะลูกแต่ว่าเพื่อนพ่อมีคนหนึ่งเขาชอบดูวันละห้าบรรทัดแปลทุกคำแปลไปแล้วก็ท่องศัพท์มันก็แล้วแต่ความสามารถนะอ่าต้องต้องศัพท์
เอาสมุด เอาสมุดโจไปอ่ะ ได้เลย
ท่องศัพท์กับท่องเกียร์
ต้องเกียร์ก่อน
อืม
เขายกให้
วันนี้โจทำข้อสอบได้ไหมครับ
คิดว่ามันเป็นหรอก
แม่บอกว่ายังไงโจก็ต้องหลับแน่ๆเลย
แม่ขอผักให้ย่าหน่อย
ไม่อยากเอาไม่เห็นไง คอยดูคะแนน
เขาก็สั่งผักเพิ่มสิลูก
ประกาศผลสอบเมื่อไหร่ลูก
ไม่รู้
ผักกาดเอยผักไอ้ไอเนี่ย
ประกาศผลสอบเมื่อไหร่
มันมีถาดใหญ่ไหมลูก
สิบห้าเดือนนี้อะเดือนนี้แหละ
เพื่อนมันบอก
ถ้าโจ
สิบห้าเดือนนี้
โจได้โจต้องต้องไปวิ่งว่ายน้ำตรวจสุขภาพเขาก็ตรวจกันทั้งนั้นนะพี่โอมพี่โอมก็ได้เขาไม่เอาสละสิทธิ์อันนี้
คือจะสั่งมีหยกแล้วจะสั่งบะหมี่ราดน้ำเป็ดหน่อย
ใช่
เอาไหมไม่เอา
อืมก็สั่งสั่งไม่เถอะ
น้ำเป็ดมันยี่สิบห้าบาทอะที่ราดอะ
โอ้เอาอีกแล้ว
กินเหมือนกินอีกอะ
อันนี้
พี่เจมส์กับคลิปพอกันอีกแล้ว
อันนี้คุณคุณแม่คุณแม่กับคุณพ่อ
สิบบาทยี่สิบบาทเหมือนกันเด๊ะเลย
อร่อยไหมเอาตักเป็ดให้คุณพ่อหน่อยยีบตักให้คุณตักให้คุณปู่หน่อยลูก
ต่อไปใช่ไหม
เพราะว่าเต่าหมูต้องมาลองลองชิมไหม
ลูกพี่ลูกพี่อยู่กรุงเทพต่อไหม
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้
อันไหนที่อันนี้วาง
ปากเด็ดให้ตกปากหมดนะ
โอ้อันนี้ใครชีฟเหรอ
ลุงครับบะหมี่หยกสองก้อนครับ
มันมีหยกสองก้อน
ลาดไปให้ปู่ด้วย
โจว่าโจติดปะ
ตัวว่าไม่เกินยี่สิบอะ
เด็กๆอัสสัมก็ทำได้เหมือนโจอะแต่เขาถ้าเขาแม่นกว่าโจก็จบ
บะหมี่หยกครับสองก้อน
อันนี้ช่างฝีมือใช่ไหม
ใช่แต่คน
เอาเดี๋ยวต้องติด top หนึ่งถึงยี่สิบอะ
คนมาแบบเยอะมากนะแม่เนาะ
ไม่แต่เดี๋ยวนี้ช่างฝีมือทหารเขาไม่ได้มาสอบเพราะอยากเป็นกันเขาสอบเพราะมาตรวจร่างกายแล้วก็มาอันนี้ข้อสอบ
ใช่
ไม่บางบางคน
แบบ
ไม่หมายถึงว่า
อยากเป็นก็มีเด็ก
เด็กเด็กเก่งๆมาเต็มเลย
เด็กต่างจังหวัดเนี่ยเขาเขาอยากเป็นลูกเขาอยากได้เด็กต่างจังหวัดอ่ะ
เออโจโจก็ลองดูว่า
แต่งานหน้าเดียวจริงนะเป็นช่างแล้วไปหากินได้นะ
อืม แต่ว่าคือสามารถไปเปิดไอ้นู้นอันนี้ได้หมดเลยนะ
มันเป็นมียศนะพ่อ
ฮะ
มันมียศนะแต่แต่ยศมันขึ้นมันขึ้นอาจจะช้ากว่าช้ากว่าในสิบหน่อยหรืออาจจะขึ้นมาพอๆกันหรือไม่รู้ว่าเนี่ยแต่มัน
มีก็มีไง
เหมือนกัน
ก็เหมือนฉันประทวนก็ไปเรียนสามปีจบมหก
ไม่แต่โจว่าพี่ฟิวยาก เพราะว่าอังกฤษมันเยอะอะอังกฤษเข้าเข้าห้าสิบ
กี่ข้อ ห้าสิบข้อ
คณิตคณิตวิทย์อังกฤษอย่างละห้าสิบแล้วก็ไทยสังคมอย่างละยี่ห้า
อืม
โอ้
แบบมันไม่ได้เหมือนเตรียมที่คะแนนเนี้ยแต่แบบอังกฤษมันเท่าวิทย์คณิตเลย
โอ้ตายแล้ว
ไปเรียนเลยได้อายุเท่าไหร่สอบถึงอายุเท่าไหร่
สิบแปด
สิบแปด
เราดูลองข้อสอบได้เลย
แล้วแล้วแล้วรู้ไหมพ่อพ่อไปไปรู้จัก เวลาเขาเลือกตำแหน่งเขาก็อยู่ตามประจำกองพันแล้วก็มีหน้าที่ขับรถทำถนนทำทาง ตามตะเข็บชายแดนทำอะไรทางที่ไปพ่อเจอพี่เขาคนหนึ่งทางที่ไปสร้างไปเข้ากัมพูชาทหารช่าง
แต่งแต่งชุดเขียวก็หล่อดีนะ
ทหารช่าง
มันอยู่มันอยู่แถวหอพี่จิ๊บ
ผู้ผู้หญิงก็แต่งชุดสวยนะ
ไม่อยู่ตรงนี้เองลาดบ่อเขา
เออลาดมะพร้าว
นะ
ใช่
แต่งแต่งชุดก็สวยอยู่นะ
ลาดพร้าว
แต่เวลาเขาจบเวลาเขาไปส่งไปทำการ
ชุดชุดมัน
ผู้หญิง
เขาไปทั่ว
เท่
เออ
ชุดมันเหมือนนักเรียนเตรียม
เออใช่
เออชุดมันสวยอยู่นะ
จุดสวย
อืม
โจแต่ว่าแต่ว่าถ้าจบไปนะ มันจะไปทำงานตามแล้วแต่มีงานนะเว้ย
สบายเหรอ
อารันเงี้ยตะเข็บชายแดนเนี่ยเขาเอาทหารช่างไปทำ
ซ่อมอย่างเดียว
ที่พวกกินกับเนี่ยอร่อย
คนบ้านเราไงแม่ที่ว่าเป็นเอ่อพี่อะไรน่ะ ชื่อพี่อะไรนะแม่
พ่อพูดสองรอบแล้วเรื่อง
แม่แม่แม่ก็แม่ก็จำได้ไหม
สิบเจ็ดเหรอ
คนบ้านเราที่เป็นทหารช่างอยู่คนหนึ่งอะตาเต้นะตาเต้อะ
ได้อะ ไม่ได้เอาปีสุดท้ายไง
ชุดชุดทหารเป็นสีเขียว ผู้หญิงก็ใส่ก็สวยอยู่
เอาแล้วถ้าเป็นไปก่อนไม่ได้อะเดี๋ยวค่อยไปสอบเตรียมเพราะพี่คิวก็มีวุฒิม
คือมัน
.4 แล้วไง
เอาไอ้ต้องวุฒิมสี่ไปสอบ เขาไม่เอาวุฒิเตรียมเราไม่
เขาไม่อาวุธนะ
นี่หนูเรียนเป็นข้าราชการนะ
โจต้อง
ไม่วุฒิธรรมดาวุฒินี่หนูเรียน
ไม่ใช่หมายถึงพี่คิว ถ้าได้ก็เอาไปก่อน
ได้ถ้า
เพราะว่าพี่คิวเรียนม
แล้วถ้า
.4 มาแล้วไง
แล้วถ้าปีหน้าเขาเลิกเขาเอาวุฒิมหกอะมหกสอบ
ก็เรียนเรียนควบคู่ไปเลยไม่ได้
ไม่ได้
ต้องไปอยู่แต่ในนู่น
แล้ว ใช่
ให้คิวติวอังกฤษเลย
เออ
เอาน้ำเป็ดราดเลยเนี่ย
ว่าไม่เอาข้าวไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ค่อยสั่ง
ได้ไม่ได้อะไรอ่ะไปท้อไปไปดูคะแนนที่เราแบบว่าน้อยๆอ่ะเราก็ไปเสิร์ฟตรงนั้นเอา
พี่คิวไม่รอบคอบอ่ะ มันมีข้อหนึ่งแจกคะแนนพี่คิวตอบแปดร้อยคู่เอง
เขาถามว่าไงเขาถามว่าไงเขาก็
ไม่ คือมันเป็นรูปรูปหนึ่งใช่ไหม
อ่า
แล้วก็มีคำถามอีกสองข้อ รูปก็คือไอเนี้ยไปโรงเรียนสามร้อยเมตร
ไม่มันมีอยู่สามหลัง บ้านสามหลัง
ก็ไปโรงเรียนแล้วก็ไปบ้านเพื่อน
อ้าว
ใช่ไหม
มีตรงกลาง
ตรงกลางคือบ้านตัวเองไง ก็คือจากบ้านตัวเองไปโรงเรียนสามร้อยเมตร แล้วก็กลับไปบ้านเพื่อนห้าร้อยเมตร ระยะทางก็รวมกันเป็นแปดร้อยใช่ไหม
อ่า
อันนี้คือคำถามข้อที่หนึ่งคำถามข้อที่สองเขาถามการกระจัดใช่ไหม
อ่า อืม
ก็ลากเสร็จเสร็จ
การการกระจัดคือ คือ
ก็เนี่ยมันมาก
คิวเคยถามพี่ข้อนี้ไม่ใช่เห
เป็น
คือ
รอที่ให้อดีตพัดโทรมาถาม
การการกระจัดคือจากจุดเริ่มต้นไปถึงจุดสิ้นสุดไม่ได้ไปตามทางอะคือลากไปหาจุดสิ้นสุด
อ่า
พ่องงไหม
เลยอ่ะ ก็คือ
สมมติว่าถ้าอันนี้ อันนี้คือระยะทางจากนี้ไปนี้นี้ไปนี้ คือตั้งใจจะเนี้ยไปนี้แต่ว่าพัดต้องผ่านนี้ก่อนทั้งหมดอันเนี้ยเป็นระยะทางใช่ปะแต่การกระจัดอะคือเหมือนทางลัดอะลาดไปเลย
อืม อ่า
คือคือทางลัดอ่ะคือไม่ต้องไปอ้อมอ่ะคือไปเลยอ่ะก็คือไปห้าร้อยเอ้ยไปไปสามร้อยกลับห้าร้อยใช่ไหมก็กลายเป็นห้าร้อยลบสามร้อยก็เหลือแค่แบบไปอย่างเดียวก็สองร้อย
อ่า อ่าทางละอ่า ไปสามร้อย อ่า
เออที่จริงมันต้องตอบสองร้อยแต่พี่คิวตอบระยะทางอ่ะตอบถูกแปดร้อยแต่การกระจัดพี่คิวก็ตอบแปดร้อยเหมือนกัน
การกระจัดต้องน้อยกว่าระยะทาง
อ่า
ไม่
เฮ้ย
โจต้องเข้าใจว่าคิวอาจจะลืมว่าการกระจัดคืออะไรยังไง
ไม่อ่ะ
อืม
แต่ถ้ารู้ว่าไอ้นี่
เพิ่งรู้เนี่ยแหละพ่อก็เพิ่งรู้ นานมาแล้วการขจัด วันนี้น้องคิวได้ข้อสอบอีกข้อหนึ่งการขจัด
แล้วเชื่อป่ะไอการกระจัดเนี่ยมันจะอยู่ในหัวคลิปมันจะอยู่ในหัวคิวตลอดเลย
เนี่ยเวลาสอบแล้วก็จะคุยกันเรื่องนี้แล้วมันก็จะจำอ๋อไม่น่าพลาดเลย
อะไรที่มันแบบว่านิดหน่อยมันเอ้ยนิดง่ายอะไรเงี้ยมันจะจำตลอดเลย
เดี๋ยวเจอแน่ฟิสิกส์มสี่
อันนี้เขาเรียกเขาเรียกแจกเขาเรียกแจกข้อสอบเหรอะแจก
แจกคะแนน
แจกคะแนน
มันก็มีมั้ยมันก็มี
อันนี้มีคำถามหนึ่งเอาเศษส่วนให้บวกกันอย่างเดียว
ปกติต้องมีข้อปล่อยข้อยาก
แต่ว่าอันนี้ไม่ปล่อยนะ เตรียมทหารไม่ปล่อยนะ
ไม่ปล่อย เตรียมอุดมก็ไม่ปล่อย เก็บทุกเม็ด
อืม
เนี่ย
แต่
ถ้าแบบเตรียมอุดมอะ
อืมมึงก็ไม่ติดไม่ต้องมาขิง
แต่ปีแต่ปีนี้เตรียมอุดมคนคนติดไอ้ยคนคนสอบเยอะมาก
เยอะ
เยอะจนออกข่าว
ตกใจนะ
เยอะเยอะสุดเยอะสุด
เอาออกข่าววะ
เยอะสุดตั้งแต่เปิดมา
เอาขอน้ำจิ้มหน่อยครับ
หมื่นหนึ่งอะ
ปีนี้เหรอ
ก็ออกข่าวอ่ะไม่เคยเห็นนะ
เอากี่คนนะ เอากี่คนนะ
ไม่เคยเห็นออกข่าวอ่ะ
อีจันออกข่าว
เอา
หกร้อย
เอาหนึ่งพันห้องโจอะเอาหนึ่งพันตอบแปดพันหนึ่งต่อหนึ่งร้อย
ปกตินะสอบเท่านี้
หนึ่งต่อหนึ่งร้อย
เอาเอา
แล้วขอพริกกระเทียมด้วย
เรามาทายกันว่าโจจะติดไหม
อืม
อืม
อ่ะถ้าถ้าถ้าติดก็คือเดาถูกเอางี้
ไม่มีทาง
เล่นเดาตัวอาจจะดีก็ได้
คือเขาไม่ได้ถามตายตัวเขาแบบสอบทุกข้อ
อุ๊ยยากขนาดนี้เลยเหรอ
ว่าตัวเลขที่น่าจะเป็นไง
ยากขนาดนี้เลยเหรอ มันยากทุกอย่างเลยเนี่ยทุกวันนี้
เตรียมอุดมคนหัวไอ้นี่ทั้งนั้นอะ
แต่แต่หนุ่มๆสาวๆที่ติดแล้วโคตรสวยอะสลามด้วยสวยด้วย
มีแต่เด็กเนิร์ดอะแบบว่า
เออ
เหมือนสะอาดสะอาด
เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าลูกผู้ดี
ไม่ไม่แต่แต่แต่คนที่มา
ด้วยโจเรียกเพื่อนมันมาตอนเที่ยง
แต่แต่
จิ๊บจิ๊บไอโจไปไปสอบเนี่ยนะ ที่ธรรมศาสตร์ มันตั้งแต่ลงรถเนี่ย
เหมือนเด็กวัดอะ
ยันจนไปถึงเนี่ย เอ้ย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 
อืม
แต่ไม่ใช่แค่เพื่อนมัน
แม่งผู้ผู้ปกครองหัน
เพราะ เพราะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันหลายสถาบันจัดไงที่มันไปไงมันก็เลยรู้จักหมดแม่งทุกทุกสถาบันเลย
แต่แต่ผู้ปกครองแม่งหันมามองเต็มเหมือนจะตะโกนอย่างดัง
แต่งตัวไปสอบเหมือนแต่งตัวอยู่โรงเรียนวัดอะ
ใคร
โจอะเหยียบต้นเสื้อสั้น แม่งไม่เหมือนนักเรียนอะ
เชื่อไหมรองเท้าเนี่ยรู้สึกมันใส่ครั้งเดียวที่มันไม่เหยียบส้น ทั้งเทอมนะ ทั้งเทอม อืม
ก็คือตอนซื้อรองเท้าใหม่อะไม่เหยียบ
ซื้อรองซื้อรองเท้าใหม่อะใส่ไม่เหยียบ แล้วนอกนั้นก็เหยียบยันทั้งเทอม
ถูกมาก
เอาให้ด้วย
อุบาท
ไม่เข้าใจความเท่แบบนี้เลย
ไม่ มันใส่สบายมันขี้เกียจสวม
คือใส่สบายแต่รองเท้าพัง
แต่มันเดินไหม ไม่ทางไม่เท่าไหร่มันเดินถนัดเหรอวะ
มันมันเปลี่ยน
มันมันแบบเหมือนรองเท้าแตะ
เปลี่ยนทุกเทอมอยู่แล้วโจอ่ะเพราะเท้ามันใหญ่
เวลาวงเวลาวิ่งเงี้ยไม่หลุดเหรอ
ก็เวลาจะทำอะไรก็ลุนลงไปใส่แล้วก็วิ่งต่อ
แม่รถไวน์หน่อย
ฮะ
เป็นเดือดธรรมดาก็ได้หรืออุ่นก็ได้รถอีกไม่ลง เฮ้ยปู่กินได้เว้ยกินได้เยอะเลยเว้ย
กูชอบกูชอบ MK
กินแต่ผัก ปู่กินแต่ผัก
กูกินแต่ผัก
อ่าแล้วโจก็ต้องไปดูว่าคะแนนที่ไปสอบอะได้ได้ต้นๆหรือเปล่าติด top ไหม
เขาประกาศเลย
วันที่สิบห้า
ถ้าติด top ก็มีสิทธิ์อยู่นะเตรียมอะแต่ได้
มันดูไม่ได้อะ ปีนี้มันคนแบบคนมาลองสอบเฉยๆ มันไม่ได้แบบเหมือนเมื่อก่อน
ไม่ใช่หมายถึงว่า
เขาก็สละสิทธิ์เขาจะเรียกรันไปเอง
เขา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 เรียกว่า
ไม่แต่คะแนนก็มาก็เรียงอะมันก็เรียงตามคะแนน
อืม อืม
ก็คือเราก็ดูไงว่าคะแนนเราเรามากน้อยขนาดไหนไง
ข้อสอบเตรียมอุดม
คือถ้าคะแนนเยอะคะแนนเกือบเต็มนั่นแสดงว่าโจว่ารอบคอบในการสอบเตรียมพร้อมในการสอบเตรียมสอบไง
เป๊ะ
มันมีข้อสอบหลอกไหม
มันมันไปวัดได้ไง
โจโจอยากดูไม่มีเลย มีแต่ตรงอะ มีคำมีคำตอบ
อ๋อ
ข้อสอบหลอกก็เหมือนสอบเตรียมอุดม
ตรงๆเลย
ใช่
หลอกทุกข้อ
ใช่
เหมือนเหมือนแบบมาพักผ่อนอะวันเนี้ย
โรง โรงเรียนในร้อยก็หลอกแล้วลูกไม่ใช่โรงเรียนในร้อยคือสอบสอบในร้อยอะ
ในร้อยก็เหมือนเตรียมอุดมเลย
เหมือนเมื่อ
หลอกอะ
ตอนหนูตอนหนูเรียนก็เหมือนกัน
ถูก ถูกเหมือนเหมือนถูกแทบทุกข้ออะ
เหมือนเหมือนเหมือนเมื่อวานอะเมื่อวานไปสอบจะเข้ามหาลัยวันนี้สอบจะเข้ามสี่อะ
อันนี้ก็จริงก็ไม่เถียง
เอออืม
เราก็ไปอ่านเพิ่มเติมแต่ไม่แน่หรอก
คนบ้านเก่งเอง เยอะ
คิว
ไม่ใช่ไม่แน่ครับ ต้องกลับไปอ่านนะต้องกลับไปติวภาษาอังกฤษใหม่เลย หาครูติวเลย
ภาษาอังกฤษก็ต้องเข้าใจว่า
ตรงศัพท์
เด็กบ้านนอกมันแบบว่าไอ้นี่มัน
ทงศัพท์ไงลูก
มันต้องความเข้าใจล้วนๆอะ
อืมมันต้องไอโจมันปูแต่เด็กไง
พื้นฐาน
มันพื้นฐาน
อืมพื้นฐานมันแน่นไง
พื้นฐาน
จริงๆนะอังกฤษอะใครพื้นฐานแน่นอะตอนเด็กนะคือแน่นเลยแต่ตอนมาเรียนตอนโตมันมันลำบากแล้วนะ
รอบสุดท้ายเห็นไหม มันชอบคณิตกับอังกฤษเหมือนไอ้จิ๊บเลยวิชาอื่นเหมือนกันไอ้จิ๊บบอกแล้วบอกอีกนะระวังนะแม่ระวัง
เตือนแล้วถูกอยู่แค่สองวิชาเตือนแล้ว
อืมระวังนะแม่ระวังนะแม่
น้ำคัน
นั่นไง
พี่อ่ะขอโจแต่โจกินขนม
เอาไปเอา
เอาจอน้ำไม่เยอะเพราะว่าพี่ไม่กิน
เอาเอาไปดิเอา
งงอะไรกันเนี่ย
หล่อล้อหล่อ
แม่ แม่
หน้าตาดีพ่อ
ไม่เก่ง
จะเดือนสี่แล้วนะ
แปดสิบป่าแล้วยังหล่อเลยลูก
ไม่ คืออะไร
ทุเรียน
ฮะ
ปู่อะนะ
ทุเรียน
อืม
แปดสิบกว่าแล้วเหรอ
เอ้า
กูแปดสิบเท่าไหร่นะ
เรียนได้เหรอ
กูแปดสิบเท่าไหร่อะกูแปดสิบเท่าไหร่แล้วเจ็ดสิบเก้า
อ๋อเจ็ดสิบเก้า
โอ้ยตาย
อ๋อเรือปีนะก็ ก็เรือปีเดียวก็ไม่น่าเกลียดหรอก
อ๋อ
ก็แปดสิบแล้วกูเจ็ดสิบเก้าพ่อเจ็ดสิบเก้าแล้วคุณแม่ล่ะครับ
แบบ
เจ็ดสิบห้าห่างสี่ปี ก็แปดสิบปีหน้า
ห่างกัน
พ่อแปดสิบปีหน้า
เหมือนผมกับน้องเด็กห่างกัน
อ๋อ สี่ปี ครับกูยังรอแล้วผมยังไม่งอกเลย ลูกงอกทั้งหัวแล้วดูดิพ่อยังงอกบ้างไม่งอกบ้าง ลูกงอกทั้งหัวแล้ว
วันรับเก้าไม่ต้องแต่งเต็มเลยนะ
ใครจะไป
เดี๋ยวจะเวอร์เกิน
ใครจะไป
มีคนไปไหมเนี่ย ถามก่อนเถอะ
เอาไม่ใส่
ไม่มีจะใครใครจะไป
เออ
ไปวันศุกร์นะ
ใส่หมดเลยเหรอ
มารับเสื้อหมอเรียกเสื้อกาว
ไปไปเอ้ยวันศุกร์จะไป ไป
แข่งรถเหรอ
ไปรัตนโกสินทร์อะไรอะ
ใครจะไปวันไหนลูกของจี๊บวันไหน
ยี่สิบเอ็ดมิถุนา
โอ้หลายวัน
มึงบอกวันศุกร์
เขางาน
มันเป็นวันศุกร์ไหมเหรอยี่สิบเอ็ด
ไวยพจน์ ไวยพจน์ตายแล้วนะจิ๊บ
ฮะ
เขาเขาลาบวชยี่สิบเอ็ดมิถุนาเขาไวยพจน์ตายแล้วทำไง
ยี่สิบเอ็ดมิถุน
เออ
เอ้ยอยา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 
าชาวตาครับ
ขอขอแบบไม่ชุดขาว
เออ
ไม่ไม่ชุดกากี
เออ
ไม่น่าเทาอะ
เออไม่เอาไม่เอามันเกินไป อันนั้นก็ให้
อันนั้นรับปริญญา
เออนั่นก็โอเคอันนั้นให้เขาให้เขาเออ
อันรับปริญญาอัน
แต่ชุดหล่อๆก็พอแล้ว
อันอันนี้อันนี้ขอปกติ ขอแบบเป็นผู้เป็นคน
เออก็ เออ
เดี๋ยวเพื่อนเขาจะมองแปลกๆใช่
ใช่ อันนี้รู้ลุงลุง
เขาก็มองแปลกมาตั้งตั้งแต่เมื่อไหร่แล้ว
อันนี้ อันนี้ลุงรู้มัน อันนี้แต่นี่เขาขอร้องให้ทำไปเขาให้เกียรติเขาเขาเป็นข้าราชการ
ไม่ใช่เขาให้คนไหนที่เป็นข้าราชการเขาให้ใส่ชุดไปเลย
ใช่เขาต้องให้อย่างนั้น
อะไรอันนั้นตอนที่ตอนนั้นติดยศ
เราไม่ได้ข้าราชการแต่งไม่ได้ อันนี้เขาติดยศ
ติดยศก็ต้องแต่งแต่งไปถูกแล้ว
ติดยศเป็นข้าราชการต้องแต่งแบบนั้น ใช่
รับปริญญาพ่อแม่ไม่ได้แต่งเนี่ย
เออไม่
มั่วโอ้
ไม่ใช่ ไม่มีสิทธิ์แต่งเลย
เลิศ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 
ไม่ไม่ครับ
คือในหัวในหัวคิดไปไกล
นี่เกิด เกิด
ไม่
เกิด
มากว่าแบบ
เกิดมาก่อน
พ่อแม่จะ
เขาไม่ใช่ นี่เราเราเข้าใจผิดเลย เราก็แต่งไปน่าเกลียดเลย มันเป็นชุดพิชุดหนึ่งเป็นพระเขาเรียกว่าพระราชพิธีเท่านั้นลูก
อืมพวกแบบประดับยศประดับอะไรอย่างเงี้ย
เป็นชุดพิธีการ อย่างประดับยศนี่ต้องแต่ง
อยากเป็นบ้างฟิวไปใหม่ ไปเป็นอรต
ตายแล้ว
ที่เขายังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย ที่พูดมาเขาก็
โง่ไง
ปัญญาอ่อน
ไม่ใช่ลูก ชุดนี้เป็นชุดพิธีการ แต่งเฉพาะพิธีการเท่านั้น
แต่พูดถึงก็เสียดายจิมนะที่มันไปสอบนอตอนนะ
ข้าราชการแต่งได้เราไม่ได้เป็นข้าราชการลูก
แต่ผู้หญิงมันก็ไม่โตหรอก
ปีมัน ปีมันไอ้นี่เลยอะ ปีมัน
นี่ นี่ถ้ามันสอบติดนะเจมว่าพวกเจอนายเจอนายชอบนะโหจับไปเป็นโหเส้นสาย
เออ
อยากเป็นเมียนายใหญ่
เพราะเจมเห็นนะพวกสวยๆอ่ะเป็นพวกไอ้นี่ทั้งนั้นเลยอะเออ
อยู่หน้าห้อง
อืม
โดนบางทีโดนดึงไปกองทัพไทยเต็มเลยอ่ะ
อ่า
อืม
พอสวยๆนะโอ้โหหุ่นดีๆนะพอใส่ชุดมาโอ้โหขึ้นเลยอ่ะ
เออ เออ ทุกคนเลยเจมเห็น
ไปอยู่หน้าห้องโอ้ยตาเลย
มีแบ็คนายพลหมดเลยอะ
อืม
งงเป็นแบบพวกเลขาพวกหน้าห้องนายพลอะไรเงี้ย
ไป มันสอบได้ต่อ
มัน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 เขาเรียกเสริมบารมี
มัน มัน
เออ
เขาเพราะว่าเรื่องหน้าตาบุคลิก
มันสอบ มันสอบได้ตมพ่อยังไม่ให้ไปเลย เนี่ยได้ตมนะ
ตมมันแค่ประทวน
ก็นั่นแหละมันก็ไต่เต้าได้ไง
มันไม่ได้นะ
เออ
มันก็ไต่เต้าได้ทั้งนั้นแหละ
ทำไมไม่ให้ไปสอบรอบสอง
พ่อไม่เอาอ่ะโอเคโอเค
อุตส่าห์ติดรอบแรกแล้ว ติดแบบชิวๆติดแบบไม่อ่านหนังสือ
อืมคีโมคีโมไอโจคีโมโจพี่มันคีโม
แล้วที่มันมี ที่มันมีอะไรนะ ไอ้ยศก้าวกระโดดอะไรอะ
รีบไป
ไม่คือถ้าโจสอบเตรียมอุดมติดนี่คือโจฉลาดกว่าพี่จิมเลยใช่ไหม
อะไรยังไม่ถึง ยังไม่ถึงปีที่ต้องขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ถูกเพราะไม่ติดยังไงก็ไม่ติด
ถูก ถูก
คือฟังไว้นะ ถ้าโจมันติดนะ เอาเท้าโจมาเหยียบหัวพี่ได้เลยอ่ะ
เอางี้ขอสี่แสนซื้อหกร้อย
คือมันไม่มีทางเว้ยทำมันไปเถอะทำให้ตายไงก็ไม่มีทาง
โอเคโอเคได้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 
คืออะไรเตรียมอุดมอะนะ
อ่าได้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 
เออ
โอ้ยถ้าติดเตรียมอุดมเตรียมทหารก็แค่
ครับ พูดพูดไปเถอะพูดไปพูด
ขี้เป็ดแล้ว
พูดพูด
พูดไปเยอะๆพูดไปเยอะๆเลยว่าอยากได้อะไรบ้างอ่ะสอบไม่ติดมาเดี๋ยวจะได้ตบหัวกลับ
เฮ้ย
แบบคือหนูอะไม่ติดแล้วแล้วเปอร์เซ็นต์อะแบบเปอร์เซ็นต์ต่อกันปีหนูน้อยกว่ามัน
เออใคร ลูก
ปีนี้เยอะกว่ามันจะทำเป็นติด โอ
เอาก็ฉลาดกว่าไง
้ย
โหมันกินหนังหมด
ถ้าติดอ่ะ
จะเอาสมองส่วนไหนไปทำครับ
เลย
ไม่ไม่ไม่ติดก็ปกติแต่ถ้าติดมาก็ฉลาดกว่า
ไม่มีทาง
ลูกใครติดนะ ลูกอาที่ใส่แว่นอะที่เคยเรียนฟุตบอลเซนเหรอชื่ออะไรชื่อเซนเหรอ
ไม่ติดตอบเหมือนกัน
ไม่เหลือ แล้วใครติดอ่ะไม่รู้ลูกคนในหน่วยไม่มีเลยเหรอ
ไม่มี
เอยยังไม่ติดเลย
ก็เหรอ
มีหมูบ้างไหมเนี่ยไม่มีหมู
ไม่มี คนที่ขยันขยันอ่านก็ยังไม่ติดเลย
พ่อยังไม่ทันเลย
คนที่ขยันอ่าน
แสดงว่าเจมว่ามันต้องแบบเก่งเด็กเก่งที่กรุงเทพทั้งนั้นแหละ
ถามพี่ดิยากไหมล่ะ
แต่ส่วนใหญ่พวก
โจ ข้อข้อสอบเตรียมเลยอ่ะแบบแนวเดียวกันแต่ยากกว่า
จบเตรียมมัน ไอ้นี่มันดีนะเจมว่าโรงเรียนเตรียม
ยากกว่าเตรียม
คือไม่มีไม่มีสิทธิ์เดาอ่ะ
อ่ะมันเหมือน เขาเรียกว่า connection โรงเรียนเตรียมมันดีนะพวกจบจบไปมันดึงดึงกันหมดเลย
เรียกว่าเดาไม่ได้ เรียกว่ามั่ว
โอ้หัวหมอ
อืมหมอทั้งนั้นเลย
หัวหมอเอายกห้องอ่ะหมอ
ก็คือเด็กจุฬาแทบครึ่งครึ่งมอะคือเด็กเตรียมทั้งนั้นนะ
อยากเกิดมาสมองดี
คลิปนี้ผมลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ
แล้วก็คือ ทรงก็จะทรงเดียวกันนะ
สรุปเทพซีดีมีสวนกุหลาบ
ติวแล้วจะตีติดไปสอบไหนก็ได้
แล้วสตรีสตรีติดจะติวไหมติวยากไม่ใช่เหรอสตรีอะติวยากไม่ใช่เหรอ
เอาสอบเทพติดก็ติวยาก
ติวยาก
ต้องไปติวที่ไหนพี่คาเดตเวลาไปไง
ก็ไปติวที่อังกฤษ
ไปถึงเรียนเสร็จก็ไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ไปนอนอยู่นู่นหรอกไป
อะอะไร
ไปกลับเหรอ
พูดถึงอะไรเนี่ย
ที่จะไปวันที่สิบสาม
หมายถึงไม่เขาหมายถึงว่าโจติดมสี่สตรีแล้วไงก็ให้แบบ ตอนเย็นเลิกเรียนก็ไปโรงเรียนนู่นเลยเหรอ
เพอเจอร์อะไร
รถติด
ไม่เฉพาะเสาร์อาทิตย์
เออ
เพราะเสาร์อาทิตย์
ไม่ได้กินนอนนั่น
กินนอนมันต้องอยู่วัดเบน
วัดเป็นอะไรสวนกุหลาบก็มีเทพก็ม
เทพ ทั้งหมดเลียทั้งเทพทั้งเบนทั้งนั่นสามอย่าง
ก็เลยบอกก็อยากให้อยากให้ติดอันนู้นไง
เปอร์เซ็นต์ เออเปอร์เซ็นต์มัน
หนูไม่อยากให้โจติดสตรีเลยแบบสังคมเดิมอ่ะ
อืมกินไม่ได้นะไปแค่เสาร์อาทิตย์ไม่ได้อะไร
โอเค
อยู่สตรีก็จะเป็นแบบเดิม เราต้องโรงเรียนใหม่คนใหม่ เข้าใจเปล่า
ไม่อยากเป็นเด็กเทพเหรอ
ถ้าสอบเทพติดก็ขอรถยนต์อ่ะ ขอไปอยู่นู่นนะไม่กลับบ้านอ่ะเดี๋ยว
ดูปากนะคะว่าไม่ได้อยู่แล้วติดก่อน
พ่อก็ว่ายากอยู่
ถึงติดก็ไม่ได้ ก็นั่งบิ๊กกลับ
ไม่จะขี่รถยนต์ไป
ไม่ได้ อายุสิบห้าแล้วยังใช้ชีวิตไม่ได้ ไม่ผ่าน
อยู่หอก็ได้
ไม่ได้
เจ้าหอให้อยู่ดิ
หอในก็อยู่หอใน
จี๊บ จี๊บ
อยู่หอในยังอยู่หอในยังอยู่หอใน
อ้าวตัวเองยังไม่อยู่อะ
อยู่หอในนะ
มันพูดแม่เดี๋ยวเห็นมันพูด เวลามันเป็นพิธีกรเต๊ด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 เนี่ย
ความฉลาดเรามันต่างกันไงมันยาก
ราคาในโจอ่ะ ไปนะถ้ามันติดมสี่แล้วถ้ามันได้รถยนต์อ่ะ คนที่โกรธคือหนูกับพี่เจมส์
เอาไปเรียนไกด์ก็
ไม่แม่ให้
ก็ผมเรียนโรงเรียนไกด์ไม่ใช่สอไม่ใช่สอปอกับสส
ตอนตอนติดเตรียมไง
อืม
ปไม่ก็ไม่ได้เรียนสมุทรปราการหรือเรียนในกรุงเทพ
ก็ ก็ก็อย่างน้อยเขาก็แบบไม่ติดมติดศูนย์แล้วกัน เออ
แล้ว
พอเหอะแค่นี้แหละกินก่อน